สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการ Extra Time with SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับ วันนี้ผมริกกี้ครับผมมาอยู่ที่เมืองทองธานีครับผมมีนัดกับ 2 หนุ่มขุนพลกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ด2หนุ่มเนี่ยเขาชื่นชอบเรื่องของความเร็วความแรง แล้วก็วันนี้เรามีนัดคุยกันแบบสบายๆครับ ที่ร้านน้ำชาดูดดื่มนะฮะซึ่งเขาบอกว่าอยู่แถวๆย่านนี้ น่าจะเป็นร้านข้างหน้านี้นี่เองนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมริกกี้จะพาคุณผู้ชมเข้าไปคุยกับเขาพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ วันนี้เรามีนัดกับสองหนุ่มนะครับมากินข้าวแล้วก็พูดคุยกันแบบสบายๆนะในสไตล์ Extra Time ก่อนที่พวกเขาจะไปซ้อมเป็นธรรมดาที่จะต้องมานั่งกินข้าวที่ร้านนี้นี่คือร้านประจำ
สะดวกดีง่ายแอร์เย็นด้วยครับ
และที่สำคัญเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยกินแล้วต้องสั่งเพิ่ม ให้น้อย
เยอะขนาดนี้กินยังไงจะเหลือ
เมนูโปรดเลยอันนี้ของปีโป้นี่คือสั่งอะไรมากินอันนี้อะไร
คอหมูชิ้น
ของเราของเฟิร์สกินต่อจากปีโป้ แล้วแต่อารมณ์
วันไหนอยากกินแล้วก็สั่ง
สำคัญร้านนี้เขาบอกว่าเป็นขึ้นชื่อเรื่องของชา ใช่ไหมฮะอันนี้ก็จะมีเมนูแนะนำก็คือเป็นขนมปังกับพวก น้ำชานะฮะขนมปังร้านนี้เนี่ยมีกระแสไฟฟ้าด้วยนะฮะ
ทำไมครับ
ฟาร์มเฮาส์มีครัวบัวครัวโลก อะไรความเหงาอะฮะโทษทีใส่ก่อน
มวยใช่ไหม
นี่
นี่พี่
ครับผม บอกเลยว่าร้านนี้นะฮะถ้ามา
ร้านนี้มีหน้าตาเป็นแบบนี้
ดูเป็นหน้าตาอาหารครับ
ทุกทีไม่เสิร์ฟเอง
ปกติถ้ามาเนี่ยคนนี่ต่อคิวยาวไปถึงทะเลสาบ
อร่อยเลย
พ่อครัวทำช้า ปกติแล้วเนี่ยวันๆเนี่ยสองคนเนี่ยนอกจากซ้อมบอลแล้วทำอะไรกันบ้าง
ในห้องเขามีส่งด้วย
ปกติสั่งส่งที่ห้องบ่อยไหมฮะ
เฟิร์สบ่อย
มาเร็วไหม
เร็วพี่
ก็เร็วครับ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง
แล้วพอมาส่งเนี่ยตรงปกไหมอาหารที่สั่งมา
ตรง
ตรงพี่ตรง
หน้าตาเหมือน
เซ็นด้วยอยากเซ็นได้ด้วย
เซ็นได้ด้วยเหรอโอ้ร้านนี้ดีนะพอจะรู้มาว่าอย่างปีโป้กับเฟิร์สนี่ชอบเรื่องของความเร็ว ขับรถอะไรกันอยู่
ดูกติ
อาพี่
พี่นัทก็ขับอยู่ เดี๋ยวก่อนนอกจากชอบความเร็วแล้วชอบมั่วดินเขาด้วยนะ ฮะ ทำไมถึงชอบเรื่องรถแข่งคืออะไรเด็กๆมัน มีความฝังใจอะไรหรือเปล่า
ไม่ชอบรถแข่งชอบรถสวย
อ๋อ
ชอบรถแต่ง
ชอบแต่ง
ใช่
เห็นเพื่อนแบบ โลกแบบโลกมันแบบบ้านเขาอาจจะมีนิดนึงอะไรเงี้ยซื้อรถมอเตอร์ไซค์มาแล้วแต่งเราก็ชอบเงี้ยพอเรามีทุนอะไรเงี้ยเราก็อยากได้บ้าง
รถคันแรกเลยที่ซื้อคืออะไรคันแรก
ฮอนด้าคลิกเป็นรถคันแรกที่จ่ายเองผ่อนเอง
แล้วแต่งมาตอนนั้นปาดบอ
ปาดหน้าอย่างเงี้ย
ไปเฟิร์สอ่ะ
ปีโน่เราเล่นบอลเยาวชน
สองคนนี้ มาตีสนิทกันได้ไง
เคยอยู่คริสเตียนด้วยกันแต่ก่อน
ผมไม่มีที่อยู่กันไปอยู่กับมันมันต้องไปซ้อมที่พระรามเก้าอ่ะใต้ทางด่วน
อืม อืม
คือแบบซ้อมเช้าแล้วก็ซ้อมเย็นต่อ
เช้าเย็น ใช่
แบบไม่มีที่อยู่ผมก็ไปนอนห้องมัน
เอาไปนอนรวมห้องผม10 คนอย่างเงี้ย8 คน10 คนนี่เรื่องจริงกับห้องไม่ได้ห้องใหญ่นะแต่รวม
แต่เข้าไปข้างในในห้องนั้นมีแต่ของสโมสรทั้งนั้นเลยก็บอกกลับมา
ไม่ใช่
แสดงว่าโป้นี่ก็เป็นมิตรเหมือนกัน
มิตรอะไรครับ
มิจฉาชีพ ก็อยู่กันมาเรื่อยๆจนมาอยู่ที่มาเจอทีมเมืองทอง
เจออุบลสนิทจริงๆตอนอยู่อุบล
บน
ถามถึงเคล็ดลับในการดูแล ตัวเองดีกว่า รักษา ร่างกายสุขภาพร่างกายยังไง
พักผ่อนกินให้ถึงด้วย
กินให้อิ่มนอนให้พอแล้วก็ออกกำลังกาย
ตอนได้พอใช่
เฟิร์สอะ
แบบอาหารการกินอะไรเงี้ยพี่โภชนาการ
อืม
แล้วพักผ่อนในเพียงพอดูแลสุขภาพเดี๋ยวเราเล่นฟิตเนสบ้างอะไรเงี้ย
เคยมีแฟนคลับแบบว่าเอาของอะไรมามีแบบว่าของแปลกๆ
เสื้อของที่แฟนบอลทำกัน
ใช่อันนี้ก็คือถือว่าแปลกว่าไม่ค่อยได้เห็น
ใช่ ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้
ไม่ค่อยจะได้
มีตุ๊กตาเดอะฮักนะไม่รู้มันเหมือนตรงไหนเหมือนน่ะ
เขาคงมองว่าน่าจะตัวใหญ่เหมือนเดอะฮักนะ
ตัวเขียวเหมือนกัน
เดี๋ยวนะ เห็นบอกชอบเรื่องความเร็วความแรง
เราจะไปแซกกัน
เราจะไปแซงกันเดี๋ยวเราไปแข่งเรื่องความเร็วความแรงช่วงนี้ขอกินอาหารที่ร้านดูดื่มกันสักครู่ครับผม
กินหมดไปแล้ว
เอาละครับและสำหรับภารกิจพิชิตความแรงความเร็วอย่างที่สองหนุ่มเขาบอกว่าชื่นชอบกันนักหนาเนี่ยฮะผมเลยพาเขามานี่เลยครับผมแข่งเรือเป็ดฮะ
ครับผม ครับผม
อันนี้ไม่มีแรงม้า
แรงถีบไปเดียวเลย
เราจะพาสองคนนักเตะเมืองทองมาทดสอบพลังขาเดี๋ยวเราแข่งเรือเป็ดกันจากตรงนี้ไปถึงสุดนู่นนะฮะ
ไปไกลไปไกลไป
เอาจากนี่ไปนี่พอใครถึงก่อนคนนั้นชนะก็ใครแพ้เดี๋ยวโดนทำโทษแล้วกันนะฮะตอนนี้เตรียมตัวเลยดีกว่า
ทำโทษอย่าเพิ่งคิดนะแต่เขาไม่คิด
อย่าเพิ่งคิด โอเคปะ โอเคครับตอนนี้เราสามคนก็ใส่
ชูชกเรียบร้อยแล้ว
ธงชูชีพเตรียม
อ๋อ
Okay.
พร้อมที่จะลงไปทำการแข่งเรือถีบนะครับเรือที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าจะต้องนั่ง2คนเพราะว่าถ้านั่งคนเดียวเนี่ยมันจะไม่ balance แล้วก็จะกลายเป็นลำเอียง คุณผู้ชมฮะหลังจากที่เราไปแข่งเรือเป็ดกันมานะครับเมื่อกี้ก็เป็นการวอร์มร่างกายยังไม่ได้แข่งจริงนะ
วอร์มเหรอ
วอร์ม
เหงื่อยังไม่แห้งเลย
ก็ตอนนี้เราก็เลยมาหาอะไรรองเท้ากันสักนิดหนึ่ง
ลองท้องครับผม
รองท้องนะครับวันนี้เรามากันที่ร้าน
ยิงได้เลยพี่อันนี้เรือ
Beach Cafe and Bar
ร้านก็บรรยากาศ
บรรยากาศดีครับอยู่ริมทะเลสาบเมืองทองสำหรับใครที่ จะมา เมืองทองเนี่ยลองหาโอกาสแวะมาขี่เรือเป็ดหรือว่ามาทานอาหารอย่างที่เราสั่งกันมาเนี่ยนะฮะก็จะมีเนี่ยครับเมนูอาหารน่ารับประทาน
มาก
เมื่อกี้เป็นไงปั่นไปบอกว่า อาหารที่กินไปตอนเช้านี่หมดแล้วหมดแล้ว
ใช่ครับหมดแล้ว
หมดไปกับเรือเมื่อกี้นะ
ก็เลยนี่เลยสั่งมาให้กินนะก็จะมีเนี่ยฮะเป็นแฮมเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์
มันใหญ่เบอร์เรอร์
เบอร์เริ่ม
เบอร์เริ่มเทิมนะครับแล้วก็มีเนี่ยนะฮะขนมเฟรนช์ฟราย พูดแล้วอย่าเสียเวลา
ไป
ลุยกันเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปแข่งโกคาร์ทกัน
น่าจะไม่มีแรงเหยียบแล้ว
อ่ะ
เพราะเมื่อกี้เรือไปแล้วนะ
เรือเป็ดไปแล้วอันนี้ใช้ความสามารถทักษะไม่ต้องออกแรงเยอะ ก็คือกติกาเราง่ายๆเลยเดี๋ยวเขาจะมีรอบบอกไว้ให้นะครับใครเข้าเส้นชัยก่อนคนนั้นชนะ พร้อมไหมฮะ
พร้อม
พร้อมไหม
พร้อม
เอาพร้อมแล้วลุยกันเลยครับ สำหรับใครที่จะมาเล่นก็ต้อง เรียนรู้กฎกติกา
ครับก็กฎกติกาคือการแต่งกายแบบนี้โอเคที่สุดแล้วฮะคือเป็นรองเท้าผ้าใบหุ้มส้นเป็นผ้าใบจะแต่งตัวแบบ
ครับ แต่งครึ่งท่อนใช่ไหมครึ่งท่อน
ครึ่งท่อน
ข้างบนใส่ข้างล่างไม่ใส่
ได้ครับได้
ข้างบนต้องยาวนะ
ได้ขับ
ได้ตีได้ตี
โอเคเอาก็แต่งตัวแบบนี้ถือว่าโอเคแล้ว
แบบนี้ก็โอเคแล้วครับ
โอเค
อันนี้เกินโอเคเลย
อันนี้ไม่รู้อยู่ศูนย์ไหนพี่
อันนี้มาซ่อมเครื่อง
ซ่อมทางแอร์แล้วนะครับ ผมไม่เล็กนะฮะ
ขออนุญาตครับ นี่นะครับผม จะตกไปเรื่อง
โอเค เอาละครับและตอนนี้ครับการแข่งขันโกคาร์ทครับระหว่างนะครับกองหน้ากองหลังแล้วก็กองเกินนะครับของทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับเตรียมที่จะออกสตาร์ทแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า3คนนี้ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับผมข้างหน้าไหวไหมน่ะ ไหวเปล่า
ครับผมคุยครับ
คุยกับคุณนะฮะไหวไหม
ไหวก็ได้ครับ
พร้อมนะพร้อมนะ อ่ะโอ้ตอนนี้ครับเสร็จสิ้นแล้วครับสำหรับการแข่งขันโกคาร์ทครับที่ Impact Speed Park แห่งนี้นะ
สนุกมากสนุกมาก
ก็สนุกมากและได้ผู้ชนะเรียบร้อย และอันดับหนึ่งของเราครับผมนะพี่โก้ครับผม
ถ่ายรูปครับผม
โอ้โหสุดยอด
ครับผมครับผม
ได้ แหม ก็เรียบร้อยครับสำหรับการแข่งขันของว่าสนุกสุดยอด
ใช่ผมเรียนเชิญมาที่
มาที่
แนะนำ สนุกมากครับสนุกมาก
Impact Speed Park เมืองทองธานีครับมีรถแล้วก็นี่นะฮะอุปกรณ์การแข่งขันเนี่ยได้รับมาตรฐาน
ถ้าเหนื่อยแล้วทานข้าวเรื่อยๆ
มีอาหารให้รับประทานด้วยนะครับผม
แพ้ทำยังไงดีครับผม
ผู้แพ้
แพ้2 เกมแล้วนี่
อะ เรือเป็ดก็แพ้โอคาร์ก็แพ้ งั้นขอเลี้ยงข้าวแล้วกัน
ได้ครับผมจะบอกเลี้ยงไปแล้ว
เดี๋ยวลงบินเมืองทองได้ สำหรับใครที่สนใจนะฮะก็อย่าลืมมาได้เลยนะที่ Impact Speed Park แห่งนี้นะ
มีช่องทางอยู่
เปิดบริการวันไหนวันไหน
เปิดบริการจันทร์ถึงศุกร์นะครับ4 โมงเที่ยงคืนแล้วก็เสาร์อาทิตย์เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนครับผมรวมถึงทุกวันนักขัตฤกษ์ด้วย
แล้วปิดเมื่อไหร่ฮะปิด
ปิดยังไม่แน่ใจแต่ปิดตอนดึก
ไปตอนดึกโอเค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 
ขอบคุณพี่โป้
ใครสนใจก็อย่าลืมหาเวลามาสนุกสนานแบบพวกเราทั้งสามคน
สนุกครับสนุกครับคุ้มกับเงินที่เสียแน่นอนครับผม
ครับผมอ่ะวันนี้ขอบคุณด้วยสำหรับปีโป้แล้วก็เฟิร์สนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากขอบคุณด้วยนะครับจาก Impact Speed Park นั่นเองนะครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วกับ Extra Time with SCG เมืองทองยูไนเต็ดครั้งหน้าอยากให้ผมไปสนุกสนานกับนักเตะคนไหนคอมเมนต์เข้ามาได้ครับส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ